สวัสดีครับอยู่กับผม Mark Gamer TV นะครับ
เที่ยง5
วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไร วันนี้จะมาทำอะไร
เผากระดาษ
เขารู้นะครับต้องเผากระดาษ
ยายมีตังค์อยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับ เราก็ได้เจอคนเผากระดาษนะครับนี่นะครับคนเผากระดาษ เก็บขวด นักเก็บของเก่า มองไม่เห็นเลย
ถือกัน พ่ออย่าไอ้นี่ก่อน
หน้าครับหน้าห้อง
นี่ไม่ ไม่ครบ
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
ปลามา
โอ้อย่าเผาคนเดียวเผาให้คนอื่นด้วย
เบิกทางไปก่อน
เดี๋ยวมาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
น่าจะมีของดี
เอาพวกนี้ใส่ก่อน
อืม เอามาไม่ ใส่เหรอ
อืม
มาหนึ่งทำ
ปลา
คนอื่นเขาไม่ได้เผาเนี่ย
มา ถ่ายรูปเนี่ย
เอาไปคนเดียวเลย
จะถ่ายรูปมาถ่ายเนี่ย
เอาไปคนเดียวเลย นะครับ ดูเดี๋ยวเขาถือ
มาเอาไปใช้เยอะแยะเยอะแยะ
ไฟดับแล้ว ทำเมื่อไรเรา โอ้โห เผานิ้วเลย เผานิ้วแก สิร้อนหลังเผานิ้ว ตกใจเลย
ยายกงเอา
เผาขึ้นหน้า
ทองเอาเงินไปใช้ ยายเอากงเอาเงินทองไปใช้แบบ
เนี่ยคุณหันหน้าเลย ดูหน้าเขาไม่ต่างกันจาก คนเก็บ
ปีนี้ก็รังไม่ได้ไปเซ็งเม้งนะยายเอากงไม่ได้ไปไหว้
ของเก่า นี่ก็คือสิ่งที่เขาเก็บ
ไหว้ที่บ้าน
มันต้องอย่างนี้ปังปังปัง
ข้างล่างเป็น
ลงไปอยู่ข้างล่าง พระเจ้า ชู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนมีความสุขตลอดกาลมีเก็บซิเดย์อย่าลืมไปแล้วได้นะครับและอย่าลืมกดร้อนในโอเคครับแค่นี้นะครับจบ